นี่นะคะกับข้าวแฟนยายเสร็จละของเราเดี๋ยวค่อยว่าสวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆวันนี้พาชมบรรยากาศช่วง ฝนจะตกนะคะ ไปช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
Ah, du in Shopping.
<laughs> ไปธุระเพื่อนๆ เนี่ย ยายไทยดู
Kinder bei mehr als zwölf Kindergartenkinder betreuen.
ประจำถ้าเกิดมาธนาคาร เนาะ แล้วก็ตรง
Das sind rund achtunddreißig Prozent mehr als im Bundesdurchschnitt.
ที่ ธนาคารก็จะมีสวนสาธารณะ
Auch dieser liegt noch deutlich über den empfohlenen Betreuungsschlüssel.
เนาะ
Der Studie zufolge stand zuletzt in Sachsen für sechsundneunzig
ค่ะสวนสาธารณะเสร็จเรียบร้อยแล้วแวะซื้อของแล้วห้างอยู่ใกล้ๆเพื่อนๆเนาะ พอดีในแถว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  ธนาคารน่ะไม่มีที่จอดรถ ก็เลยเอารถไปจอดที่ห้างก็เลยแวะซื้อของเลย ไม่ได้ขาตั้งกล้องมาด้วย <laughs> ตั้งใจจะมาซื้อขาตั้งกล้องนั่นแหละเออยายก็เลยไปที่ที่ห้าง ยายไปรอเอ่อแฟนไปหาซื้อของรอแฟนยายที่ห้างแฟนยายก็ไปธนาคารเนาะ เดี๋ยวไปรีวิวให้ดูที่บ้านนะคะได้อะไรมามั่งได้ไม่ครบทุกอย่างหรอกห้างไหนที่เราไม่คุ้นเคยเราหาของไม่เจอนะเพื่อนๆก็อันไหนที่ไม่จำเป็นเราก็ยังไม่ซื้อก่อนนะนะเหมือนเหมือนนะคะเพื่อนๆมาถึงบ้านก็ ทำกับข้าวให้แฟนยายก่อน ทำกับข้าวง่ายๆตอนนี้เที่ยง เที่ยงครึ่งแล้วอ่ะ อันนี้คือผัดมันฝรั่งนะคะ ผัดมันฝรั่งทอดไส้กรอก ไว้ทอดไส้กรอกมองไม่เห็น นี่ ทำง่ายๆนี่นะคะ ง่ายๆเรายังไม่รู้ว่ากินอะไรเดี๋ยวทำอันนี้เสร็จก่อนเนาะ นี่ของที่ซื้อมาเดี๋ยวค่อยมาถ่ายให้ดูนะ นี่นะคะกับข้าวแฟนใหญ่เสร็จละของเราเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ มาทีนี้มาดูกันนะคะว่า ได้อะไรมามั่งวันนี้รีวิวของช้อปแป๊บหนึ่ง <laughs> ยังไปกินข้าวยังไม่รู้ว่าจะกินอะไรเลยจริงๆเอาไอ้นั่นออกมาอะไรนะเห็ดว่าจะแกงเห็ดแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวก่อน ก็ขนมปังเหมือนเดิมนะคะเนี่ยนานๆไปทีมาถึงก็ หั่นครึ่ง ครึ่งหนึ่ง เพื่อที่จะเอาออกมากินทีละ เอ่อทีละเอ่อครั้งอะเนาะครั้งหนึ่งก็อยู่ได้สองวันสามวันนี่ได้ขาตั้งกล้องมาแล้วนะคะดู ไม่ใช่ว่าหาซื้อได้ง่ายๆเหมือนบ้านเราเนี่ยในไปในห้างเนี่ยก็มีแค่ สองแบบ มีแบบอย่างนี้แกมีแบบยาวกับแบบสั้นอันนี้เมตรหนึ่งเมตรเท่าไหร่ไม่รู้กับหนึ่งเมตรยี่สิบห้าอันนี้หนึ่งเมตร หนึ่งเมตรเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งเมตรกับอีกห้า หนึ่งเมตรกับอีก นี่ โอ้ยกับอีกเท่าไหร่ไม่รู้บอกไม่ถูก หนึ่งศูนย์หกจุดห้าน่ะโอ้ยายบอกไม่ถูกเนาะ ก็เลยยายเอาหนึ่งเอาอันเล็กเพราะว่าเวลาจับเนี่ยตรงเนี้ยมันมันมันใหญ่เนาะเอามาแค่ใช้แก้ขัดก่อนเดี๋ยวกลับเมืองไทยค่อยซื้อมันไม่ได้อย่างที่ยายอยากได้อะเนาะอย่างที่เราใช้ประจำมันไม่มีเนาะ อันนี้ก็ขนมปังเองนะคะขนมปัง น้ำตาล น้ำตาลกรวดจะเอามาดองวันนั้นไม่มีไปดองน้ำตาลทรายไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่า ไม้ไม้ปั่นสำลีปั่นหู กาแฟ ผงผงจะ ผงอะไรนะจะ ที่ทำที่ทำเหมือนมันคล้ายๆวุ้นอะที่ทำแยมอะนะผงอะไรอะ เจลาตินเจลาตินน้ำตาล เกลือ น้ำมะนาวแฟนใหญ่ซื้อมาทำไมทั้งเบลอเลยน้ำมะนาวไม่เข้าใจเขาไม่ค่อยใช้เลยเขาซื้อมาทำอะไรไม่รู้นะ ปกติแฟนยายไม่ค่อยได้กินนั่นหรอก น้ำตาลซื้อมาขาด โมโหขาดน้ำตาลซื้อมาเยอะเลย อันนี้เปลี่ยนชุดแล้วนะยายไม่ได้ใส่ชุดนี้ไปหรอก เอ้ยนี่ไปเจอมาเพื่อนๆนี่ เอ้ยเนี่ยเนี่ยกำลังคิดอยู่นะว่าจะไป ไป ว่าจะไปเอ่อมันมีหัวโคระบีอยู่ในสวนหัวหนึ่งน่ะจะไปขุดหัวโคระบีไปตัดหัวโคระบีมา ตำส้มตำบ่นี่ได้แค่หมูมาเพื่อนๆดู มันจะอร่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเออ มีคนเขาบอกยายนะแต่ว่ายายเล่าเคยเล่าให้ฟังเนาะแบบว่า คนอื่นเขาไปเหมือนบ้านเราเนี่ยเราไปเดินห้างกันจะเดินชิวๆนะยายไม่ได้หรอกคือแฟนยายเข้าใจอยู่นะว่าแกอายุมากแล้วเนาะแต่ก็เป็นนิสัยของคนด้วยแหละตั้งแต่ไหนแต่ไรมาก็คือจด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 แล้วก็ไปก็ รู้เองห้างอันไหนอยู่ตรงไหนก็ตรงไปเลยตรงดิ่งไปก็หยิบหยิบหยิบเนาะอืมอย่างสมมติเนี่ยห้างนี้ มันเป็นใหม่ไม่ค่อยได้ไปห้างนี้ก็ไม่รู้อะไรอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยก็เดินหาก็จะเสียเวลาหน่อย เนี่ยพอดี <laughs> บังเอิญบังเอิญไปเจอแคบหมู เนาะยายเอามาเอามาสองถุงที่เอามาเนี่ยมากินกับส้มตำนี่แหละน้ำตาล น้ำตาลกรวดก็ซื้อมาไว้ไว้เลยอันนี้น้ำตาลอันนี้ก็น้ำตาลผสมผงเจลาตินน้ำตาลแยมเหมือนกันเนี่ยนะอันนั้นอันนั้นแค่ผงเฉยๆเรามาผสมน้ำตาลอีกต่างหากตัวนี้นะตัวนี้ผงผสมน้ำตาลไปแล้วซื้อมาแค่นี้แหละซื้อมาไปซื้อมาไว้เฉยๆเนาะ อืม นี่ <laughs> ซื้อมา ลองดูแล้วอุ้ย อืมแบบว่าถูกใจมากเลย มองมองไปไกลๆก็ได้ยายมีอยู่แว่นสายตาเนาะยายจะแบบว่าเวลายายดูโทรทัศน์เนี่ยยายต้อง มันก็ดูได้อยู่นะแต่ว่าแบบว่ามัน ก็ไม่อ่านหนังสือในโทรทัศน์เนี่ย มองไม่ค่อยชัดคือต้องใส่ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แล้วก็จะมีแว่นแว่นแว่นดำแว่นกันแดดอย่างนี้แหละแต่เป็นแว่นสายตาเนาะแต่อันนี้แบบ คือลองในห้างเราก็ลองเฉยๆธรรมดาแต่แต่นี่พอมาลองในนี้อืมยายเอามาใช้เวลายายตอบคอมเมนต์ยายอยู่หน้าจอโทรศัพท์รู้สึกว่าสายตาไม่ค่อยดีแล้วอ่ะ เวลาเราจ้องนานเกินนะเพื่อนๆเข้าใจไหมเนี่ยตอบคอมเมนต์ เอฟ ซี เยอะมากโอ้หลายชั่วโมง อย่างต่ำสุดนะโอ้ สองชั่วโมงไม่อยู่หรอกอืม ไม่ก็คือไปรอบหนึ่งแล้วก็มีรอบต่อไปเวลาเราว่างเรามานั่งตอบเนาะแต่ว่าคือพอใจมากเลยเนี่ยแบบว่ามันมันมองทั้งตัวหนังสือได้แล้วเรามองไปทางไกลอย่างเงี้ยก็ได้นะอืมจริงๆแล้วยายอยากใส่เนี่ยอยู่ในบ้านนะพูดถึง ใส่ได้ตลอดเลยอ่ะเออแว่นสายตายายใส่ได้ไม่ตลอดยายใส่ได้แต่แบบมองไกลๆแต่มองใกล้ๆอย่างนี้มองไม่เห็นแต่อันนี้แบบ พอใจมากเลยอ่ะเพื่อนๆแบบว่ามันมันมองเห็นหมดเลยอ่ะไม่รู้ว่าเดี๋ยวลองใส่ไลฟ์สดดูซิว่ายายอ่านตัวหนังสือน่าจะได้นะ เนี่ยน่าจะมองเห็นนะ พอใจพอใจยายมีอยู่อีกอันหนึ่งที่ยายเคยใส่อยู่ประจำดูแต่ว่ามันมันเริ่มเก่าแล้วมันเริ่มลอกแล้วมันเริ่มแบบว่าหลวมอ่ะ เนาะอ่ะคุยมากเท่าไหร่แล้วซื้อขนมเค้กมาเหมือนเดิมแฟนยายซื้อมาใส่ตู้อยู่ในตู้ก็มีอยู่ ชิ้นใหญ่กว่านี้อีกอยู่สองกล่องนะ ได้ตับไก่มา อยากกินย่างตับไก่หรือผัดกะเพราหรืออะไรก็ไม่รู้แหละ หาหายากนะตับไก่เนี่ยหายากนะไม่ค่อยมีแต่พอดีไปห้างนี้ไปเห็นเอามาสักสองเลย หาซื้อไอ้นั่นแต่ว่าก็ยังไม่จำเป็นเท่าไหร่พวกเอ่อ อะไรนะ กะทิกะทิกับน้ำมันนะนี่ได้มาสามแพ็ค ปลาสบะ รมควัน ก็อยากกินเมี่ยง <laughs> นี่นี่นี่ว่าอยากกินเมี่ยงปลาแต่ผักลืมซื้อผักเลยไปหาเก็บผักในสวนเราเนี่ยไม่ได้กินนานแล้วเนาะเมี่ยงปลาแต่ว่า ยายกำลังถามแฟนยายแฟนเอาไว้ให้แฟนแฟนยายเขาเอาตัวหนึ่งยายเอาสองตัว ยายกำลังจะคิดว่าแช่แข็งได้หรือเปล่าเนี่ยไม่รู้ว่ายังไม่ได้ดูหรอกว่าหมดอายุเมื่อไหร่เนาะยังไม่ได้ดูเดี๋ยวค่อยดู เพราะว่า ตอนนี้จะกินอะไรสงสัยจะได้ไปเก็บหัวโคราบีแล้วมั้งคิดว่านะเออ อันนี้ก็ ไว้ใส่กาแฟแฟนยายก็จะใช้นมธรรมดานี่ใส่แต่ว่าถ้าเกิดมีแขกมาก็จะเอาตัวนี้อันนี้มันข้นหน่อยเนาะ ไว้ใส่กาแฟซื้อมามันอยู่ได้นานก็ซื้อมาไว้เฉยๆเผื่อแบบว่ามีปึ๊บปั๊บมีคนมาหาอะไรอย่างนี้นะ อันนี้ก็ไอที่แบบ เรียกว่าอะไรที่ใส่ขนมเค้กนะ ครีมครีมวิปปิ้งครีมแต่อันนี้ต้องมาปั่นเอาเองนะมันเป็นเหลวๆอยู่ต้องมาใส่เครื่องปั่นให้มันข้นๆเนาะ เออนั่นแหละ นี่แหละมาวันนี้ได้แค่นี้แหละ เออ ไปแค่นี้แหละเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวยายขอ ทำกับข้าวกินเดี๋ยวทำอะไรกินเดี๋ยวค่อยมาดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ บายบายคิดถึงคิดถึงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ นี่ โอ้เท่อยู่นะนะ เฮ้ยเท่อยู่นะ เออ มันมีเยอะเลยยายก็สวมสวมสวม คือไม่ได้คิดว่าเอาให้สวยงามหรอกยายสวมแล้วยายก็ดูโทรศัพท์มานะว่าเออมันอันไหนมันใช้ได้ใช้ได้อะไรเงี้ยมันดู พอมาใส่อันนี้เออด้านขอบนี่มันใหญ่เนาะมันมันแบบว่ามันมันสะดวกอะนะเข้าใจไหมเออ ก็โอเคอยู่นะยายส่วนมากยายไม่เคยซื้อใส่หรอก <laughs> แว่นสายตาอะไรเงี้ยมี เอฟ ซี ให้มาอันหนึ่งไอ้แว่นแว่นกันแดดมี เอฟ ซี ให้มาอันหนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งก็ตัดอืม แต่มันเป็นแว่นกันแดดสายตาเนาะ ไปบ๊ายบายคิดถึงคิดถึงใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ